ปะ ไปเฮ็ดเวียกซอยสาวภูไทอยู่โคกหนองนา ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ อีหล่าจะบอกว่าคลิปนี้นี่ที่ได้มาพากย์ เพราะว่ามื้อนั้นนะที่จริงก็ถ่ายคลิปปกติละค่ะ แต่ทีนี้พอมาตัดต่อเสียงเหี่ยหมดเลย อีหล่าบ่แน่ใจว่าเกิดจากหยัง ก็เลยต้องขออภัยพี่ FC นะคะ มื้อนี้เนาะมีภารกิจก็คือจะมาเก็บของตกแต่งที่ตกแต่งไปในช่วงปีใหม่อยู่โคกหนองนาค่ะ ตอนนี้น้องเวียกำลังปีนต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาอันคอกไก่นะคะลงนะคะทุกคน เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆค่ะ ภารกิจแรกก็จะเก็บอันเล้าไก่ บ่แม่น ซุ้มไก่ค่ะทุกคน เก็บแล้วตรงนี้นะคะ เฮาก็จะไปเก็บหญ้าหม่อนกันต่อค่ะทุกคน นี่บรรยากาศกำลังสลุมแลงงามขนาดค่ะ ไป บัดนี้ภารกิจเฮานะคะ ก็คือมาเก็บหญ้าหม่อนตรงนี้นะคะ จะมีสามสี่สีเนาะ ก็มาซอยอีหล่าเก็บแหน่เด้อนะคะ มื้อนี้ก็จะมีทั้งน้องเวฟ น้องเวียนะคะ อีแม่นะคะ พี่จอยนะคะ ก็เก็บซอยกันนะคะ อีหล่าก็ถ่ายบางมุมให้พี่ FC เบิ่งนะคะ เพราะว่าถ้าบ่เก็บนี่ฝนตกมาเดี๋ยวราจะขึ้นนะคะ เฮาก็ต้องเก็บเนาะ ถ้าเกิดเสร็จภารกิจแล้วนะคะ อันนี้อีหล่าก็ยกไปจะไปเก็บหญ้าหม่อนใส่นะคะทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เก็บแป๊บเดียวก็แล้วค่ะทุกคน บัดนี้ก็จะเอาที่เก็บทั้งหมดนะคะ ขึ้นไว้อยู่ตรงกระต๊อบน้อยตรงนี้นะคะ อีหล่าก็จะเคลียร์พื้นที่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเอาผ้าอันนี้มุงนะคะ พี่ FC นี่ เก็บใส่ตะกร้านี้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถ้าฝนตกมานี่คือบ่ได้เลยค่ะ ก็เลยต้องหามุมเก็บนะคะ ตรงนี้ก็ยังพอกันฝนได้อยู่ เพราะว่าเฮาจะเอาอันผ้ากางอันนี้ปกอีกเทื่อนึงค่ะทุกคน เพราะว่ากะย้านทั้งฝนสาดฝนหยังพร้อม เฮาต้องเก็บของให้เรียบร้อยค่ะทุกคน เพราะว่าปีหน้าจะเอาออกมาใช้อีกค่ะ ก็เลยต้องเก็บรักษาดีจักหน่อยเนาะ ไปค่ะทุกคน เฮ็ดภารกิจต่อไปนะคะ ภารกิจต่อไปก็คือเฮาจะเอาฟางนะคะ ใส่ต้นไม้แต่ละต้นค่ะทุกคน เอาคลุมไว้นะคะ เพราะว่าเตรียมรับหน้าฝนแล้วนะคะ นี่ก็ ตอนนี้ก็พี่จอยนะคะ และอีหล่าก็มาเป็นโตป่วนนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ก็มาถ่ายมะม่วงให้พี่ FC เบิ่งนะคะ พี่จอยก็เป็นแผนกเอาใส่นะคะ อีหล่านี่ก็ถ่ายคลิปปันพี่ FC เบิ่งก่อน แล้วก็จะไปซอย เพราะว่าจะใส่ทุกต้นที่อยู่โคกหนองนาเลยค่ะทุกคน ก็เลยต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เสียดายแฮงมื้อนั้นฝอยหลายแนวกับพี่ FC นะคะ เสียดายบ่ได้ฟังว่าอีหล่าฝอยหยัง อีหล่าก็ลืมแล้วนะคะ เพื่อจะมาตัดต่อมื้อนี้เนาะ นี่น้องเวฟก็เจ็บขานะคะ ก็เลยจะย่างแป๊กๆแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะ อีหล่าจะขอตัวพี่ FC แล้วนะคะ จั่งใดอีหล่าเนาะก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทแหน่เด้อจ้า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซอยอันพี่จอยแล้วก็น้องเวฟนะคะ อีแม่น้องเวียเนาะ อันเอาเฟืองใส่แต่ละต้นไม้พร้อมนะคะ ทุกคนก็ถ้าเบิ่งบรรยากาศนะคะ นี่อีหล่าก็ใส่อยู่นะคะ เอ็ดถ่ายมาให้เบิ่ง ย้านพี่ FC บ่เชื่อนะคะ ก็เลยให้พี่จอยถ่ายให้นะคะ เฮาก็เอ็ดวนจนกว่าจะครบต้นไม้ในโคกหนองนาเลยค่ะ ปีหน้านะคะ ผู้ใดอยากมาซอยก็มาซอยอีหล่าได้เด้อค่ะพี่ FC สำหรับคลิปนี้อีหล่าขอตัวก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกัน